เดือนห้า หน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ไผ่ล้อลมเหมือนคนล่อลวง หัวใจข้ากรวง เหมือนโดนมีดหั่น คิดถึงจำปา มีหน้าคนบางเดียวกัน เจ้าอยากเป็นสะใภ้นายพัน หันไปบางกอกไม่บอกสักคำ เดือนห้า ผ่านไป นี่มันก็ใกล้เดือนหก อีกไม่ช้า ฝนคงจะตก รดพื้นพื้นนา เข้ากรา ชุ่มช่ำ เดือนหกปีนี้ ไม่มีแรงจะไถดำ เจ้าจำปา ทิ้งนาเคยทำ ทิ้งกำเข้ากรา ไปหาห้อง แอร์ ไอ้หนุ่มบ้านนา หน้าตา มันดำเหมือนถ่าน ผิวคล้ำดำกราน เพราะงานมันหนัก จะแย่ รูปคอไม่สวย ไม่เหมือนคนรวยห่มแพร คนบ้านนอกกินจอกกินแหน มีแต่ทางแพ้ ช้ำใจช้ำใจ เดือนห้า หน้าแล้ง ลมแรงพัดช่อมะม่วง ยินเสียงทุยกูร้องหารวง เหมือนข้าห่วงหา จำปาฝันใฝ่ หอมดอกจำปา โรยรินส่งกลิ่นไปไกล ยิ่งคิดถึง คนที่ จากไป แอบยืนร้องไห้ ใต้ต้น จำปา